สวัสดีค่ะ มาจ้ะทุกคน น้ำสับปะรดด้วยนี่ หน้ามันหน้าร้อนนะคะ สับปะรดกับอันแตงโมแม่จังก็เลยชิมสับปะรดว่ามันจะอร่อยไหมคะทุกคนจ้ะมันขายเฉพาะหน้าร้อนเนาะรู้สึกว่าคนเงียบเหงามากเลยค่ะ
ママこうだよ。
สดชื่นมากค่ะ
ママ。
จ้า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 มากินก่อนมากินไอศครีมกันค่ะ อากาศร้อนๆ
のに。
มาจ้ะทุกคน น้ำบักนัดแก้ฮ้อนจ้ะแมคโดนัลล์น้ำใหม่รู้สึกว่าจะเป็นน้ำตัวใหม่นะคะ อะไรเนี่ยว่ายังไม่ค่ะ เอาของเล่นในคนหน่อยกันละ
また取れちゃった。
ไม่อีหยังบ่ค่ะไม่หรอกค่ะมันเล่นยังไงก็ไม่รู้เลยมันต้องตั้งออกไปแบบเป็นยังไงค่ะทุกคนพอขายให้เด็กน้อยไหมอันนี้เป็นเซตนี่เนาะเล่นมันมีหลายอย่างไม่จังได้ไข่ ไม่ได้ช้อนส้อมจ้ะอร่อยอยู่นะ เข้มข้นรสอันบักนัดเข้มข้นอยู่ค่ะแต่ว่าไม่มีคนหรอกค่ะทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าปกติคนเต็มช่วงนี้วันหยุดอุบงเขาออกต่างจังหวัดไหมมาชิมหน่อยไอศกรีมนะชิมหน่อยกินกับแม่ไหมพายแอปเปิล
まだ。
โอชิมากินหน่อยนั่นนะ
ダメ。
ก็ชิมหน่อยกับแม่
マジさんがやマジで美味しいよ。
เปรี้ยวดีมากปวดหัวอยู่ด้วยกันนะมันใส่ครีมเยอะครีมหลายเลยค่ะน้ำสับปะรดแซ่บอยู่จ้ะแต่บ่รู้ว่าน้ำบักโม่เนาะน้ำแตงโมเหมือนกันนะ ที่นี่ตกแก้วละ110 บาทนะเนาะ120 บาท ไม่รู้ว่าบ้านเราเท่าไหร่นะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย